สวัสดีครับผมอยู่กับผมแดเนียลอีกแล้วนะครับ วันนี้อยู่กับ VB ครับ เช่นเคยครับผมแต่ว่าวันนี้พิเศษหน่อยเพราะว่าเรามากันในชุดของ Dim Card Black Roar นะครับ ก็คืออันนี้ต้อง ในประเทศไทยก็คือจะ700ชุดนะ700คนแรกที่ pre ก่อนนะ ผมก็ pre ไม่ทันหรอกเอาจริงๆอันเนี้ย มันเป็น Dim Toy เหมือนกันแต่ว่าผม pre ทีหลังและไม่ได้การ์ดนะครับ ผมก็เลยไปอันนี้คือไปตามหาแยกมานะ แยกมาอันเนี้ยดิมผมได้500ส่วนไอตัวหนังสือกับการ์ดเนี่ยผมได้มาน่าจะ250ประมาณนี้ครับรวมๆแล้วก็700ครับชุดนี้ก็คือไปตามหามา ได้เป็นชุด Black Roar นี้ใน ราคาประมาณ750 700 750ประมาณนี้นะครับผม ก็ อุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีหนังสือไกด์นะครับแล้วก็การ์ดของ Pulsemon นะครับแล้วก็ Black Roar Dim Card นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราดูไปทีละอย่างกันเลยนะครับ เราเริ่มจากแกะดู ตัวหนังสือก่อนดีกว่า ตอนแรกก็ใครๆก็คาดเดากันครับว่าราคามันน่าจะไปไกลกว่านี้นะครับวันแรกๆเลยก็ไปไกลนะ แต่ว่าหลังๆมาทางบันไดเขาประกาศไง ว่า เขาจะทำ Dim Card Black Roar กับ อีกอันนึงอ่ะของกาบูมอนอ่ะชื่ออะไรวะนั่นแหละที่มันเป็นคู่กันอ่ะ จะทำมาผลิตขายนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าไม่ rare เท่า Dim Card วีมอนนะที่แถมมากับอันเนี้ยคือกลายว่าอันนี้ rare กว่านะครับเพราะว่าไม่ผลิตแน่นอนอะไรประมาณนี้ โอเคตัวการ์ดนี่ผมให้ดูก่อนนะครับ ตัวการ์ดนี่ก็คงเอาไปเล่นได้เลยนะเหมือนพวกที่คนเล่นกันนะแต่ว่าพอดีผมไม่ได้เล่นดิจิมอนการ์ดเกมนะครับเล่นแต่การ์ดโปเกมอน งั้นอันนี้ผมขอไม่แกะ seal ออกมาแล้วกันนะเผื่อในวันข้างหน้ามันมีประโยชน์กับเรานะครับผม โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับการ์ด ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูหนังสือกันครับ หนังสือก็หน้าปกก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับมีกาบูมอน พาสมอนแล้วก็ อากูมอนนะครับผม เว็บ เปิดมาก็เป็นสีทั้งเล่มนะสวยงามมากนี่ก็บอกมาเลยว่า1997เริ่มตั้งแต่ V เพชรรุ่นแรกนะครับแล้วก็เป็นเพนดูลัมแล้วก็มาดิจิไว นี่ผมเล่นมาหมดเลยนะนี่ผมเล่นมาหมดเลยผมมาหยุดตรงนี้มั้งเนี่ย เพนดูลัมโปเกสกับเพนดูลัม X นี่ไม่ได้เล่นแล้วก็ไม่ได้เล่นยาวเลย มาอีกทีผมน่าจะเล่นนี่เลย Digimon X Cross Loader นะครับ ก็ประมาณนี้ครับใครที่อ่านภาษาญี่ปุ่นออกก็ อ่านแล้วก็แปลให้ผมฟังด้วยนะครับ เพราะว่าผมอ่านไม่ออกแต่ว่าผมก็ซื้อมาเพื่อเป็นเก็บสะสมนะอันนี้ ส่วนนี้มาครับก็จาก2016เป็นรุ่นนี้ใช่ไหมแล้ว2021ครับ เดือน3วันที่13ครับผมก็บันไดก็ได้ออกตัวนี้มาก็คือเจ้า VB นี่เองนี่อย่างนี้นะครับ ล็อตแรกก็ออกมา3สีอย่างนี้เลยโอเค ก็บอกวิธีการเล่นนะวิธีการเล่นคร่าวๆก็ข้ามไปแล้วกัน นี่ อันนี้คือ dim card ที่แถมมาทุกเครื่องนะเป็นตัวนี้ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ นี่วิธีการเล่นก็จะเป็น guidebook นะครับอันนี้ก็บอกวิธีการเล่นคร่าวๆมีอะไรบ้างนี่มีถ้วยได้จากการทำภารกิจ win rate นะครับการใช้ dim card เพื่อต่อสู้กัน โอเคค่า vitality ปึ๊บสำคัญนะครับใช้ในการแปลงร่างนี่ อันนี้จะบอกว่าแต่ละดิมมีตัวเป็นสายพัฒนาอะไรบ้างนะครับผม อ๋อของอันอื่นจะบอกหมดนะครับยกเว้นของอันนี้ ของอันนี้จะอะไรเอ่ยไว้อยู่ อะไรเอ่ยไว้อยู่3ตัว อันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นฉลามตัวหนึ่งนะ และอีกตัวหนึ่งจะเป็น ไม่แน่ใจแต่อันนี้เป็นตัวนี้แน่นอน ไอตัวฮักสีแดงเนี่ยโอเคประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นตัวที่ปลด stage 15นะครับได้ถึงจะได้ตัวนี้นะนี่ ดิมอื่นก็ คร่าวๆครับผม ปึ๊บอันนี้ที่ว่าเปิดให้ pre ก่อนเลยนะครับก่อนที่เครื่องจะขายอีกนะครับอันนี้ ก็ pre ไปเรียบร้อยครับผม นี่อันนี้ที่ผมบอกนี่ไง Shadow Hall นี่ไงที่เขาจะมาทำใหม่นะเนี่ย2ตัวเนี้ยเขาว่าจะทำขาย ราคามันก็เลยไม่ค่อยแรงครับตอนนี้ใครอยากได้ Black Roar มาเล่นตอนนี้ก็น่าจะหาได้เยอะอยู่นะครับแต่ตัวนี้หายากมาก เพราะว่าอันนี้มี100ชุดนะครับที่ญี่ปุ่นเท่านั้นเองนะ แล้วต่อไปก็การใช้แอปครับโอ้โหบอกวิธีการใช้แอปนะครับอย่างละเอียดเลยครับแต่ว่ามันดันเป็นภาษาญี่ปุ่น นี่ที่เหลือก็จะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ product ต่อไปนะครับเป็นการ์ดเกมเป็นนี่อันนี้ที่เพิ่งออกกำลังน่าจะออกช่วงนี้เลยช่วงนี้เลยอ่ะเมษาเนี่ยที่ผมอัดคลิปเนี่ยนะ กำลังจะออกลายใหม่นะครับผม ประมาณนี้ นี่ ก็มีแค่นี้เลยครับสมุด โอ้โหถ้ามันซื้อได้บ่อยๆออกบ่อยๆก็ดีนะเราจะได้มาอ่านกันโอเคสุดท้ายครับเป็นตัวไฮไลท์ครับ ก็คือตัว dim card Black Roar นะครับ อันนี้ก็ผมซื้อต่อเข้ามานะครับผม ก็คือคนเล่นเนี่ยเขาได้มาทีหลังไงตัว VB เขาขายไปแล้วเขาเพิ่งได้อันนี้มานะครับล่าช้ามา ก็เราก็จะต้องมาลุ้นกันนะครับว่า dim card มีการเสียหายหรืออะไรหรือไม่นะครับผมทำตกไปแล้วรอบนึงด้วยนะ นี่ dim card Black Roar ครับไม่มีอะไรคู่มือปกตินะครับ คู่มือปกติไม่มีอะไร วิธีใช้ก็คือเสียบดิมเข้าไปเฉยเท่านั้นครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูตัวดิมกัน โอเคสุดท้ายก็แกะออกมาแล้วนะครับมาดูข้างในกันครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับเป็น Black Metal Greymon ใช่ปะ ใช่แหละ นี่ ประมาณนี้เลยด้านหลังก็ Digital Monster นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันว่าดิมที่ผมซื้อมา มันจะใช้การได้ปกติหรือไม่นะครับ อันนี้ผมขอเอา backup ไว้ก่อน Veemon backup ไว้ก่อน โอเคเดี๋ยวเรามาลุ้นไปพร้อมๆกัน ก็ผมเล่นมาไม่เคยเจอปัญหาอะไรเลยนะครับทั้งตัว VB เองหรือดิมการ์ดที่ผมมีทั้งหมด2ดิมตอนนี้ก็ ยังไม่มีปัญหานะครับ แต่ตอนนี้เราจะลองดูกันครับ Black Roar Fail ไม่ fail นะครับมาแล้ว ลุ้นครับลุ้น ปกติผม บอกเลยว่าน่าเล่นนะแต่ว่าตัวเต็มก็น่าจะสนุกกว่านี้นะน่าจะมีดิจิมอนเยอะกว่านี้ก็ ตัวเต็มผมก็คงต้องซื้ออีกอะครับ เพราะมันมาคู่กันนะกับกาบูมอนสีดำอีกตัวหนึ่ง ทำไมจุดที่3มันนานจังอะลูก อ้าวอย่างนี้แปลว่าดิมเราไม่มีปัญหานะครับ โอเค ก็เอาดิมมาเอานาฬิกามาใส่ได้เลยครับ แล้วอากูมอนสีดำของเราก็จะเกิดออกมานะครับผม มาแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราลองเปลี่ยน เขาเรียกว่าอะไร background ให้ดู เห็นชัดกันไหม เห็นไม่ค่อยชัดนะ นี่ เดี๋ยวผมหามุมให้เห็นชัดๆเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมก็ต้องเอาไปเข้าแอปก่อนนะเพราะว่าจะได้ไปอัปเดต ว่าเรามีดิมนี้อยู่ในเครื่องแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะลากันไปแค่ประมาณนี้นะครับกับการรีวิวดิมการ์ด Black Roar ครับผม โอเคคลิปต่อไปก็จะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับกด Subscribe ผมด้วยไปแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ